เวลามาถึงแล้วสินะ ใครก็ตามที่ถือไม้เท้านี้ไว้เป็นเกย์เกย์เกย์
เชื่อเลยวะฮะวะวะ
นายคือไอ้
ตลบอะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโอมจากช่อง NPM L ครับ ที่จริงอ่ะผมไม่เคยคิดจะเล่นเกมนี้ แต่ว่าผมไปเจอช่องหนึ่งที่ทำให้ผมอยากเล่น ช่องนั้นก็คือ Rawhand ครับ ซึ่งเขาไปโผล่ในไลฟ์ใหญ่มากๆครับ แล้วเขากำลังทำ Smash or Pass Nikke ครับ แล้ว Rawhand นั้นก็ร่างทอง พอเขาร่างทองแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยเชี่ยแม่งโคตรดีเลยว่ะ เกมบ้าอะไรวะ โอ้โหตูดกับนม โอ้โหดีดีเหลือเกิน ถ้าถามว่ามีใครมาถามผมว่า ระหว่างตูดกับนมอ่ะมึงเลือกอะไร ผมจะตอบว่าทำไมกูต้องเลือกด้วยวะ ไอ้เชี่ยซึ่งอ่ะผมก็โหลดมาเล่น แล้วทีเนี้ยเกมอ่ะเฮ้ยเปิดมาก็ตื่นเต้นเลยอ่ะผมไม่เคยเจอเกมไหนที่ first impression มาให้เราตกใจเล่นงงๆอ่ะพอเล่นไปสักพักผมก็เจอ2ตัวละครนี้ ผมก็ร้องแบบโอ้ baby แบบได้โปรดเอาขาของคุณมารัดที่คอของฉันน้ำผึ้งซึ่งพอมาเล่นอ่ะผมก็รู้สึกว่าแบบทำไมเนื้อเรื่องมันเริ่ม dark ขึ้นเรื่อยๆจนมาเจอบทแรกที่ผมเล่น ผมแบบไอ้เชี่ยน้ำตาผมไหลอ่ะเกมไม่เอางี้เลยเหรอโอ้โหเกมมึงเอาอย่างงี้จริงๆดิไอสัตว์เอ้ยซึ่งแบบผมไม่เคยเจอเกมไหนที่มัน dark ขนาดนี้คือมันอาจจะแบบว่าปกติผมไม่ได้เล่นเกมแนวนี้เท่าไหร่โคตร dark เลยอ่ะปล่อยกูไปเถอะอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ลงเฟซแบบโอ้ผมเล่นเกมนี้มาแล้วลูกจ๋าแล้วผมก็โหลดมาเล่นผมก็พิมพ์ตอบกลับไปว่าลบเกมนี้ทันไหม <laughs> ได้โปรดเถอะอย่าทำลายตับผมเลยแต่ก็แน่นอนนะครับเกมนี้รู้สึกว่าเนื้อหามันเข้มข้นตลอดเวลาแล้วมันน่าติดตามแล้วก็มีจุดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครต่อตัวเราซึ่งตัวเราเป็นผู้บัญชาการที่ดูแลนิเกะก็คือตัวละครผู้หญิงในเกมนั้นซึ่งผมยังเล่นไม่จบกำลังเล่นอยู่แต่ผมรู้สึกว่าแบบเออว่ะไอ้ตัวละครมันก็น่ารักดีนะในแบบไม่ได้เชิงอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันน่ารักมากๆตัวละครมันมีแบ่งเอกลักษณ์ได้ชัดเจนมากอะแล้วผมก็ไปเจอคนหนึ่งที่ทำให้ผมนั้น หวั่นไหว
โอ้ โอ้ my
新しいビートを構想中なの。聞いてみる？
โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้
Hey, I'm busy.
โอ้
邪魔しないでくれる？
ไอ้เชี่ย
ก็ต้องขอขอบคุณ Rawhand นะฮะที่ทำให้ผมมาเจอเกมนี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะฮะก็มีการสุ่มกาชานะฮะก็ดูผมกรีดร้องกันได้นะฮะ
เปิดดิ เฮ้ยทอง อะไรออก
最強は
โอ้
誰でもなれるものじゃない。
What the fuck
เชียโคตรเท่ เฮ้ยอีกตัว มา ใคร
アンリミテッドの新人勝負です。サ バイバルについての知識ならお任せください。
โอ้ what the fuck bro โอ้ แน่น โอเค เอาละ ได้เวลาแล้ว เฮ้ยทอง โอ้ โอ้ let's go เฮ้ย
必要なもんがあったらうちの店に来や。
โอ้ รุนแรงอ้า
ないもの以外は何でもあるで。
วจะโคตรดีเลยโคตรดีกองเหมือนกันโอ้ โอ้ Holy shit โอ้ อ้าว Holy shit.